สวัสดีครับ ผม DUMMY RETURN ครับ คำสอนของหลวงพ่อคูณเน้นการทำดีได้ดี โดยสอนให้ทุกคนทำหน้าที่ของตนเองให้ดีที่สุด รักษาศีลห้าเพื่อให้เป็นคนดี มีสติ ไม่ประมาท และรู้จักให้อภัย ท่านยังสอนให้เมตตาผู้อื่น เพราะจะได้รับความเมตตาตอบกลับ และเน้นย้ำว่าการให้คือการได้ เมื่อสละให้สิ่งต่างๆ ออกไป นอกจากนี้ยังให้ข้อคิดที่ลึกซึ้งเช่น ก่อนสอนคนอื่นต้องสอนตัวเองก่อน และคนดีชอบแก้ไข คนจัญไรชอบแก้ตัว หลวงพ่อมีคำสอนที่ลึกซึ้ง กินใจ แม้ว่าบางครั้งคำพูดของท่านอาจจะฟังไม่ระรื่นหูนักสำหรับบางคน แต่ความหมายแห่งคำสอนของท่านสามารถช่วยให้ผู้ที่รับฟังและนำมาคิดได้รับประโยชน์สุขในการดำรงชีวิตเป็นอย่างยิ่ง หลักการทำบุญเป็นที่รู้กันโดยทั่วไปว่าหลวงพ่อเปี่ยมด้วยเมตตาธรรม โดยส่วนหนึ่งได้แก่การบริจาคปัจจัย หรือมอบเงินให้กับการกุศลจำนวนมากมหาศาล ซึ่งล้วนก่อให้เกิดประโยชน์สุขแก่สาธารณชนทั่วไป ดังเช่น คราวมอบเงินเพื่อสร้างโรงพยาบาลอำเภอสะแกแสง จังหวัดนครราชสีมา จำนวนเงิน 15 ล้านบาท หลวงพ่อให้จารึกที่ป้ายหน้าโรงพยาบาลว่า หลวงพ่อคูณ ปริสุทโธ สร้างอุทิศส่วนกุศลให้ท่านอนุวงศ์ อดีตเจ้าเมืองเวียงจันทน์ ประเทศลาว จากคำจารึกดังกล่าวทำให้ผู้คนสงสัยว่าเป็นเพราะเหตุใดหลวงพ่อคูณจึงได้อุทิศส่วนกุศลให้แก่เจ้าอนุวงศ์ ซึ่งถือเป็นศัตรูกับชาวโคราช หลวงพ่อคูณจึงได้ไขข้อข้องใจว่า การทำบุญไม่แตกต่างจากการคิดทำอะไรสักอย่างหนึ่ง ที่ต้องมีแนวทางหรือขั้นตอนในการทำ นั่นคือการทำบุญแต่ละครั้งแผ่ส่วนกุศลให้กับศัตรูหมู่มารด้วยเช่น เจ้ากรรมนายเวร เจ้าบุญนายคุณ เพราะเป็นของคู่กับเรา เหมือนดำคู่กับขาว มืดคู่กับสว่าง สุขคู่กับทุกข์ เป็นต้น หากไม่มีเจ้าอนุวงศ์ก็ไม่มีโอกาสมีวีรสตรี หรือท้าวสุรนารี และลูกหลานก็ไม่มีโอกาสได้รู้จักบุคคลสำคัญ คือคุณย่าโม นางสาวบุญเหลือ ดังคำกล่าวที่ว่าสถานการณ์สร้างวีรบุรุษ ดังนั้นเจ้าอนุวงศ์จึงสมควรที่จะได้รับบุญกุศลด้วย จึงสมบูรณ์ หัวใจพระพุทธศาสนา หลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าทั้งหลายทั้งปวง สรุปมาเป็นหัวใจของพระพุทธศาสนาได้สามประการ คือ ละความชั่ว ทำดีให้ถึงพร้อม และทำจิตใจให้บริสุทธิ์ มีสมาธิ หลวงพ่อคูณได้ให้คำสอนสำหรับพุทธศาสนิกชน ยึดถือปฏิบัติสั้นๆ เข้าใจง่ายๆ ว่า ละทำชั่ว ทำดี มีศีลธรรมประจำใจ หลวงพ่อกล่าวถึงการปฏิบัติธรรมตามหลักเบญจศีลและเบญจธรรม ท่านมักกล่าวอยู่เสมอว่า คนไทยต้องละความชั่ว ทำดี มีศีลธรรมประจำใจ ท่านบอกว่า อยากให้บ้านเราเจริญนะ ไม่ยากหรอก ตั้งอยู่ในองค์ปัญจะทั้งห้า คือรักษาศีลห้าให้บริสุทธิ์ ไม่ให้ขาด อย่าให้ด่างพร้อย เป็นมนุษย์สุดประเสริฐ หรือใครก็ตาม แม้แต่พระ เราก็ต้องรักษาศีลห้า ถ้าไม่มีศีลห้าประจำใจ ไม่ว่าพระรูปใดรูปหนึ่ง ก็เป็นพระไม่ได้เหมือนกัน บุญบาปมีจริง หลวงพ่อคูณจะแนะนำคำสอนอยู่ตลอดเวลา และให้นำไปประพฤติปฏิบัติเอง จะได้เป็นสิริมงคลแก่ตนเอง อันนำมาซึ่งความเจริญทั้งต่อตนเองและประเทศชาติ โดยให้ยึดมั่นและให้เชื่อว่าบาปมีจริง บุญมีจริง ทำดีได้ดี ทำชั่วได้ชั่ว ให้ปฏิบัติตามศีลห้า อันเป็นรากเหง้าของศีล เท่านี้ก็นับว่าเป็นมนุษย์สุดประเสริฐแล้ว หลายครั้งที่ท่านพูดเรื่องบาปบุญ เช่น อวยพรปีใหม่ ตอนหนึ่งว่า กูไม่มีอะไรมาก กูไม่มีอะไรจะสอนพวกมึงหรอก เพราะพวกมึงก็รู้ว่ากูพูดไม่เป็น พูดไม่เก่งเหมือนเขา เทศนาว่ากล่าวอะไรก็ไม่เป็น กูมีแต่ว่าให้ละชั่วทำดีกันเท่านั้นแหละ บุญบาปมีจริงลูกหลานเอ๋ย ให้เชื่อว่าบุญมีจริง บาปมีจริง ให้ละชั่วทำดี มีศีลธรรมประจำใจ บุญเห็นกับตา บาปเห็นกับตา รักตัวกลัวภัย อย่าทำชั่ว ให้ตั้งอยู่ในเมตตา หลวงพ่อคูณกล่าวขึ้นว่า ขึ้นเชื่อว่าบุญมีอะไรก็ทำไป อย่าไปเลือกว่าบุญมากบุญน้อย ทำไปก็มากเอง คนนับถือศาสนาพุทธไม่ต้องเชื่ออะไร เชื่อบุญมีจริง บาปมีจริง ก็ใช่ได้ เท่านั้นพอ ไม่ต้องทำอะไร เวลาทำบุญทำไมต้องไปถึงพระพุทธบาท พ่อแม่อยู่บนบ้าน มึงไม่ทำบุญเลย มึงควรทำบุญทุกวันก็จะได้มาก มึงอย่ามัวรอทำบุญ 100 วัน มึงจะได้สักเท่าไหร่ หลวงพ่อคูณให้ข้อคิดเกี่ยวกับการทำบุญว่า การทำบุญอย่าไปกลัวบุญ อย่าไปอายบุญ ต้องแข่งเขาทำ เหมือนกับการสร้างพระประธานเอาไว้ในโบสถ์ สร้างได้แค่องค์เดียว ต้องแย่งกันจอง เหมือนกฐินที่จะนำไปทอดวัดที่มีชื่อเสียง ถ้าไม่จองกันไว้ก่อน มีเงินล้นฟ้าเท่าไหร่ก็ทอดไม่ได้ ฉันใดก็ฉันนั้น และท่านได้กล่าวว่า คนทำบุญนี้ก็ต้องฝึกมาตั้งแต่เป็นเด็ก เมื่อเคยฝึกทำมาแล้ว ภายหลังมีเงินมีทองจะบริจาคก็ไม่เสียดาย หลวงพ่อคูณให้ความสำคัญ และพยายามเน้นให้สาธุชนเชื่อในเรื่องบุญเรื่องบาป โดยให้เชื่อว่าบุญมีจริง บาปมีจริง เพราะถ้าเชื่อเช่นนี้แล้ว เราจะหันไปประกอบแต่กรรมดี ละเว้นกรรมชั่ว ใครทำบุญจะได้ไปสวรรค์ ใครทำชั่วจะได้ไปนรก คือความทุกข์กายทุกข์ใจ ดังคำกล่าวที่ว่า สวรรค์อยู่ในอก นรกอยู่ในใจ กิเลส ความโลภ ความโกรธ ความหลง ถือว่าเป็นรากเหง้าแห่งความชั่วทั้งหลายทั้งปวง ในทางพระพุทธศาสนาสอนให้นำอำนาจของพระธรรม คำสอนของพระพุทธเจ้า มาทำลายล้างกองกิเลสทั้งสามนี้ โดยใช้วิธีปฏิบัติตามธรรมะสามประการ คือ ทาน ศีล ภาวนา ตามลำดับ หลวงพ่อคูณเป็นผู้ทำเป็นตัวอย่างในการที่จะตัดกิเลสทั้งสามนี้ ท่านพยายามที่จะจัดการกับกิเลสพวกนี้ หลวงพ่อคูณแนะนำว่า ตัวไหนมันมากระซิบหูเรา อย่าไปเชื่อมัน เช่น ตัวโลภะมา ก็ เฮ้ย จะไปโลภทำไม สิ่งที่ท่านกลัวที่สุดคือกลัวโลภะ โทสะ โมหะจะเกิดขึ้น กลัวมันจะครอบงำจิตสันดาน ถ้ามันมาครอบงำแล้ว ไม่ว่าใครก็จะเสียคน เป็นบ้าไปเลยทีเดียว ตื่นไม่รู้ตัว เมาตลอดกาล ถ้าหลงพวกนี้ แม้แต่หลวงพ่อคูณก็ยังอยากได้เงิน เพื่อเอาไปพัฒนาประเทศชาติบ้านเมือง ไปขุดบ่อขุดบึง ทำสาธารณประโยชน์ส่วนรวมแก่คนทั้งหลาย แต่การบริจาคของหลวงพ่อคูณแต่ละครั้ง ไม่เคยติดตาม ไม่เคยทวงถามว่านำเงินไปใช้ตามประสงค์หรือไม่ ให้ไปแล้วจะทำอะไรก็ช่างเขา ถ้าไปตามดูเห็นเขาทำไม่ดีไม่งาม ก็จะบันดาลโทสะ นั่นแหละคือตัวกิเลส แม้แต่จะมีคนนำปัญหาต่างๆ มาเรียนให้ทราบไปเรื่อยๆ เมื่อบริจาคให้ด้วยความบริสุทธิ์ใจแล้ว จะนำไปใช้ตามวัตถุประสงค์หรือไม่ เป็นเรื่องที่จะพิจารณากันเอง สิ่งเหล่านี้แสดงออกถึงความเป็นผู้ละวาง ยิ่งเอามันยิ่งอด ยิ่งสละให้หมด มันยิ่งได้ความประมาทเป็นบ่อเกิดแห่งความตาย การตั้งตนอยู่ในความไม่ประมาท คือไม่ประมาททั้งทางโลกและทางธรรม เป็นธรรมะที่มีความสำคัญ ไม่ยิ่งหย่อนไปกว่าหลักธรรมข้ออื่นๆ ถ้าหากมนุษย์เราปฏิบัติธรรมะข้อนี้ได้ เหมือนกับได้ปฏิบัติตามหลักธรรมข้ออื่นๆ ของพระพุทธองค์ได้ครบทั้งหมด แต่ถ้าบุคคลใดประมาท หลวงพ่อคูณท่านกล่าวว่า ก็เหมือนคนที่ตายแล้ว คือคนหมดชีวิตแล้ว ถ้าประมาทเมื่อใดก็ตายเมื่อนั้น เพราะฉะนั้นทำอะไรทุกอย่างให้ทำให้ดี อย่าได้ประมาท อย่าผัดผ่อน ถ้าประมาทแล้วนึกได้ทีหลังจะเสียใจ ท่านให้ข้อคิดกับคนที่เอารถมาเจิมว่า การขับรถอย่างระมัดระวังไม่ประมาทสำคัญกว่าการเจิมอย่างโบราณ ท่านว่าวิ่งไม่ดูตาม้าตาเรือก็ชนกันตาย การขับรถจะต้องดูทาง ถ้ามันคดโค้งจะต้องระมัดระวัง อย่าดีแต่พูด พุทธศาสนิกชนที่เคารพเลื่อมใสศรัทธาหลวงพ่อคูณนั้น ไม่ได้เกิดจากสาเหตุที่ท่านสามารถเทศนาสั่งสอนประชาชนด้วยลีลาโวหารอย่างพระนักเทศน์ทั่วไป แต่เกิดจากข้อวัตรปฏิบัติและปฏิปทาของหลวงพ่อคูณ ซึ่งประจักษ์แก่สายตาพุทธศาสนิกชนอย่างชัดเจน นอกจากคำสอนที่เป็นคำพูดตรงๆ แทรกธรรมง่ายๆ ที่ประชาชนทั่วไปฟังแล้วเข้าใจโดยง่าย แม้ท่านจะเป็นพระอาจารย์ชื่อดังของประเทศ แต่ละวันมีเงินบริจาคหลั่งไหลเข้าวัดจำนวนมาก แต่วิถีชีวิตของท่านก็ยังคงดำเนินไปแบบสมถะและเรียบง่าย เงินที่เข้าวัดในแต่ละวัน หลวงพ่อคูณไม่ได้สะสม แต่จะบริจาคสร้างสาธารณประโยชน์ หลวงพ่อคูณจึงเป็นตัวอย่างในการเป็นผู้ที่มีความสมถะและเรียบง่าย รู้จักบริจาคทาน ดังที่ได้กล่าวให้พุทธศาสนิกชนได้คิดในโอกาสต่างๆ ว่า มันต้องสอนตัวเองก่อน จะแนะนำอะไรเขา ตัวเองทำให้เขาดูตัวอย่างก่อน เช่น สอนให้เขาบริจาคทาน ตัวเองต้องบริจาคเสียก่อนด้วยจึงจะถูก ใครมันจะไปเชื่อ เชื่อไม่ได้ ต้องทำให้เขาดูก่อน สอนตัวเองก่อน ถึงค่อยไปสอนคนอื่น จะทำอะไรทุกอย่าง มันต้องทำให้เขาดูก่อน เขาจึงจะเชื่อ อย่างพระสงฆ์ อย่าดีแต่ไปสอนคนอื่น สอนตัวเองบ้างเถอะน่า สอนคนอื่นอย่างน้ำไหลไฟดับ แต่ตัวเองไม่สอน บอกให้เขาบริจาคเท่านั้นเท่านี้ แต่ตัวเองไม่ทำให้เขาดูก่อน หรือจะเป็นครูอะไรก็ตาม มันต้องสอนตัวเองให้ได้เสียก่อน แล้วค่อยสอนคนอื่น เป็นครูนาฏศิลป์ก็ต้องรำเป็น เป็นครูพละก็ต้องเล่นกีฬาเป็น หรือเป็นครูอะไรอะไรก็ต้องทำเป็นก่อนทั้งนั้น พระพุทธองค์ก็เหมือนกัน สอนตัวเองได้แล้ว ท่านอาชนะตัวเองได้แล้ว จึงได้เสด็จออกไปเทศนาโปรดปัญจวัคคีย์และเวไนยสัตว์
ทำหน้าที่ให้ดีที่สุด หลวงพ่อคูณท่านได้กล่าวเตือนสติบุคคลหลายๆ สาขาอาชีพ อย่างเช่น ข้าราชการ นักการเมือง เอาไว้ว่า กูเป็นพระไทย พ่อแม่ของกูก็เป็นคนไทย กูก็เป็นเจ้าของแผ่นดินไทยคนหนึ่งเหมือนกัน กูก็รักแผ่นดินไทยไม่น้อยกว่าคนอื่น อะไรไม่ดี กูก็ติ อะไรไม่ถูก กูก็ว่า กูจะไม่เฉยเฉยเหมือนหลายๆ คน เฉยเพราะคิดว่าไม่ใช่เรื่องของตัว เรื่องการเมือง เรื่องยาบ้า เรื่องคนโกงกิน ไม่ได้เกี่ยวกับพระอย่างกูเลยแม้แต่น้อย กูต้องพูดออกมา ออกมาเทศน์เตือนสติกันอยู่บ่อยๆ เพราะว่าหลายคนนั้นฟังชนิดที่เรียกว่า เข้าหูซ้ายทะลุหูขวา แล้วเลยไปเข้าหูไอ้ตูบ มิฉะนั้นนักการเมืองโกงชาติจะเพิ่มขึ้น คนผลิต คนค้า และคนเสพยาบ้ากันมากขึ้น เมื่อมีคนชั่วอยู่เต็มบ้านเต็มเมือง พระอย่างกูอาจจะไม่มีคนใส่บาตรข้าวให้กิน กูอาจจะไม่มีที่ซุกหัวนอน ที่ร้ายไปกว่านั้นอาจไม่มีวัดให้อยู่ก็อาจเป็นได้ พระไม่ใช่ว่าจะดีไปทุกองค์ นักการเมืองก็ใช่ว่าจะดีไปทุกคน รวมไปถึงข้าราชการใช่ว่าจะมีแต่คนดี ทุกๆสังคม ทุกๆวงการ ย่อมมีทั้งคนดี คนชั่ว คนเลวอยู่รวมกัน แต่ทุกวันนี้ดูๆแล้ว คนชั่วจะมีมากกว่าคนดี พระอย่างกูอาจจะไม่ดีกว่าพระองค์อื่นๆนัก เพียงแต่กูไม่เก็บสะสมทรัพย์สิน เงินทองที่ญาติโยมถวายมา กูก็ไปทำบุญสร้างสาธารณประโยชน์อีกทอดหนึ่ง เดี๋ยวนี้แผ่นดินไทย เมืองไทย มีการปกครองไม่เหมือนในอดีต นักการเมืองกลายเป็นเจ้าประเทศ นักการเมืองเป็นนักปกครองประชาชนไปเสียแล้ว นักการเมืองจะพูดอะไร ข้าราชการทุกระดับต้องเชื่อฟังไปหมด ถ้านักการเมืองไปเยี่ยมหน่วยงานใดหน่วยงานหนึ่ง ข้าราชการหน่วยงานนั้นต้องวิ่งหัวซุกหัวซุนไปต้อนรับขับสู้เอาใจมัน ราวกับว่านักการเมืองคนนั้นเป็นโคตรพ่อโคตรแม่ของข้าราชการ ทั้งๆที่ก่อนการเลือกตั้ง นักการเมืองมันมักกราบไหว้รางราวกับพ่อแม่ของมัน แต่พอมันได้รับเลือกตั้ง มันกลับทำตัวเป็นพ่อแม่ของเรา นักการเมืองมีหน้าที่รับใช้ประชาชน ไม่แตกต่างกับพวกข้าราชการ แต่นักการเมืองเขากลับทำตัวเป็นใหญ่ในแผ่นดิน เขาปกครองข้าราชการทุกระดับ ถ้าใครไม่ทำงานสนองนโยบาย หรือไปขวางทางกินมัน มันก็เด้ง มันก็ย้ายให้ไปอยู่ในถิ่นทุรกันดารชนิดไม่ให้เห็นดาวเดือนกันเลยทีเดียว ลูกหลานเอ๋ย การทำหน้าที่คือการปฏิบัติธรรม จงทำหน้าที่ของตนเองให้ดีที่สุด อย่าได้ทุจริตต่อหน้าที่เลย ทำบุญให้ได้บุญ การทำบุญเป็นสิ่งประเสริฐที่กูอยากให้ทุกคนได้ทำกัน ตลอดชีวิตของกูได้ทำบุญบริจาคเงินทองให้กับสังคมส่วนรวม รวมทั้งกลุ่มคนที่ยากจนไม่มีจะกิน กูก็ได้ทำบุญให้เงินไปสร้างอาชีพสร้างรายได้ เงินที่ญาติโยมทำบุญให้มา กูไม่เคยคิดจะเก็บไว้เป็นสมบัติของกูเลยสักครั้งเดียว ลำพังมีข้าวให้ฉันสองมื้อก็เพียงพอแล้ว กูอยากบอกว่า อย่าไปคิดว่าทำบุญแล้วต้องได้บุญเสมอไป เพียงทำบุญแล้วทำให้จิตใจคนเราสะอาด ปราศจากศัตรู ไม่คิดร้ายกับใครทั้งสิ้น แบบนี้ถือว่าได้บุญเป็นทวีคูณ และการทำบุญให้จิตใจปกติสุขได้ ต้องอยู่ที่เจตนาบริสุทธิ์ บางคนทำบุญให้กับคนขอทาน คิดว่าให้ไปแล้ววันนี้วันพรุ่งนี้ก็มาขออีก แต่ตัวเรากลับเป็นทุกข์ว่าให้เขาไปทุกวันแล้วทำไมถึงได้มาขอแบบนี้อยู่ร่ำไป
กูคิดว่าถ้าคนทำทานแล้วมาคิดว่าให้เงินเขาไปแล้ว เขาเอาไปใช้อะไร ใช้ถูกทางหรือเปล่า หรือกลุ่มพวกนี้เป็นขบวนการขอทานเป็นอาชีพ แบบนี้กูก็ว่าชีวิตมันก็จะมีแต่ความทุกข์ เพราะไปคิดว่าการทำบุญทานไปแล้ว เขาจะเอาเงินไปใช้ไม่ถูกทาง ความไม่สบายใจก็จะเกิดขึ้น กูไม่เห็นด้วยนะ การทำทานเมื่อคิดทำก็ทำไป เพียงทำบุญแล้วก็เพื่อให้เกิดความสบายใจ เขาจะเอาไปทำอะไรก็แล้วแต่เขา แต่ที่แน่ๆ พวกเอ็งได้บุญอยู่แล้ว หลายคนจะมาถามกูว่า มีคนมาขอเงินไปสร้างโน่นสร้างนี่ ไม่กลัวถูกหลอกบ้างหรืออย่างไร กูคิดว่าจะหลอกก็ตาม จะจริงก็ตาม มันอยู่ที่จิตใจมากกว่า เมื่อเราให้เงินให้ทานเขาไปแล้ว ก็อย่าไปรู้เลยว่าเขาเอาไปทำอะไรกัน เราไม่ยึดถือไม่ยึดติดกับสิ่งที่เราให้เขาไป ชีวิตเราก็จะมีแต่ความสุข กูอยากบอกว่า บุญที่ทำบุญจะได้มากหรือน้อย มักได้วัดกันที่จำนวนเงิน คนที่ทำบุญมากๆ แต่ใจยังเป็นบาป ทำบุญเท่าไรก็ไม่ได้บุญ บางทีมันจะเป็นบาปเสียด้วยซ้ำ คนที่ทำบุญน้อยๆ แต่ไม่คิดบาป มันก็ได้บุญอยู่แล้ว กูว่าใครที่ทำบุญเพื่อหวังสิ่งตอบแทน อันนี้เขาไม่เรียกว่าทำบุญ แต่เขาเรียกว่าติดสินบน มีเจตนาไม่บริสุทธิ์ ทางที่ดีเมื่อทำบุญไปแล้ว อย่าไปคิดอะไรมาก กูว่าทำบุญไม่เป็นทุกข์ ก็อย่าไปคิดแทนเขา เมื่อใจเราบริสุทธิ์ที่จะทำบุญ ที่เราได้มันก็จะบริสุทธิ์ พวกมึงเชื่อกูแล้ว พวกมึงก็จะมีความสุขนะ ไอ้ลูกหลานเอ๋ย